มั่งคั่งร่ำรวยไปกับปีมังกร พบกับ skin อลังการสุดเท่ในปีนี้ Dragon Lantern เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ PowerPay PowerPay ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100% ท่านบอสหยุดฟาร์มเดี๋ยวนี้ ฮึ
Killing spree.
แฟดไปเลย ห้ามฟาร์มห้ามฟาร์ม
Double kill. Rampage.
เอ้า
Ally slain. Top turret is under attack.
ไหนดูสิ
Top turret is under attack.
มา ตายตายตาย
You have slain an enemy.
โคตรเท่เวลาแปลงร่างอะเท่มาก ฮึบ ฮับ ฮับ เราก็หล่อยป้อมไปเลยสิครับ ดูเสียงตึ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 ง ตึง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  เฮ้ยเนืดเนืดเนืด อยู่ไหน ออกมาละ
Double kill.
ฮึบ
Unstoppable.
อุ้ยเจ็บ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 
Shut down.
เจ็บอยู่เหมือนกัน
Enemy double kill. Ally slain.
นี่ พกไปอะพยายามอยู่ไปปลาย เฮ้ยไอหุ่นไล่กา
Ally slain.
มาทำไมอะฮึ ฮึ ตัวนุ่มนิ่มแบบเนี้ย นุ่มนิ่มแบบเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ ถึงฝั่งฝัน
You have been slain.
โดนฟรีอะ ไง เท่มันขี่มังกรอะ ความฟรีอีสปอร์ตเลยนะนาย
Your team has slain the Rift Herald.
มาเพื่อนมา เอามันดิ เอามาเลย อึ๊บ อึ๊บ ไดไม่ยัง
You have slain an enemy.
โอ้ ยโอ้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 ย
First turret destroyed.
เอ้ากำ เอ้า ได้ไหมอะได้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 
Enemy slain.
พุดเดิ้ลมาพุดเดิ้ลมา ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไปไหนละ
Shut down.
ไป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 
Ally slain.
กลับบ้านก่อน
Enemy slain.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย
You have slain an enemy.
เน้นเน้น ฮึบจ้าฮึบฮึบฮึบจ้าฮึบฮึบจ้าฮึบ
Your team has slain the dragon.
แป๊บหนึ่งนะโอ้ โอ้ยโอ้ยเขาเห็นผมไปก่อนไปก่อนไปก่อน
An ally has reconnected.
เฮ้ย
Enemy turret destroyed.
ไหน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 เฮ้ยไปเดินติ๊กไปเดินติ๊ก เอาเอา เอา โอ้ ย
You have been slain.
ซีซี รัวมากขยับไม่ได้เลยตายไปเลยหายไป
Enemy slain. Ally slain.
มาแล้วครับท่านบอสดักหลังตรงนี้ล็อกไปอุ้ยรักเสียงมากจะตายไหม เอ้ย
Enemy killing spree.
โอ้ย
Enemy slain. Ally slain.
อุ้ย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  รู้สึกข้างเราอุ้ยมังกรมังกรอุ้ยเป่ากันไป
Enemy double kill.
เป่ากันมา
Enemy rampage.
ไหวไหม อุ้ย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 เข้าไปสิงแล้วร่าง
Rampage.
assassin นะได้ดูดเลือดเยอะอุ้ย เฮ
Double kill.
้ ย
Unstoppable.
ผมมาแล้ว ยังอยู่รอดไหมโอ้โหทีมมันคิว
Triple kill. Dominating.
ว
Quadra kill.
ู้ คิวจัดๆครับ
Godlike.
ทีมผม
Shut down.
เฮ้ย ไหนไหนไหนโอ้ย
Ally slain.
โอ้ย
Enemy slain.
โอ้โห จะตาย อ้า อ้า อย่ามา
Ally slain.
ยุ่ง
Ally slain.
Middle turret is under attack.
เฮ้ย
Turret lost. Legendary.
อย่าให้ความหิว
You have slain an enemy.
ครอบงำเจ้า ไหนวะ เอ้ย
Ally slain.
โอ้ย เอากำ
Ally slain.
หยุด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 เออ เออโอ้โห โอ้ย
Legendary.
โอ้ย
Double kill.
งง
Legendary.
มาแล้วมาแล้ว
Triple kill.
โอ้ย
Legendary.
เออ อะไรวะ มันต้องโดนดิ
Enemy killing spree.
น่ารำคาญ
Shut down.
ตายซะ
Shut down.
เอ อ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
Bottom turret is under attack.
อยากลอง แปลงร่าง ไหวไหมเนี่ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเราว่าเราไม่ไหวเพื่อนเป่ามันเป่า เอาดิ ไปไหน 1-1ไม่ไหวก็ 2-1แล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Enemy slain. Enemy slain.
ป่วนไว้ป่วนไว้ป่วนไว้ มาแล้ว
Ally slain.
ไอเฟเดน
Enemy double kill.
เฮ้ย
Ally slain.
โอ้ยรำคาญเฟียมันมากๆเลยอะ
Enemy quadra kill. Enemy rampage.
เกินไปครับไหมเอ้ยเกินไปไหมครับ ท่านบอส ฆ่ามัน
The enemy team has slain the Elder Dragon.
เอาท่านบอสมันล่อซื้อ
You have slain an enemy.
มันล่อซื้อ ไอเนี้ย ไม่อยู่ละ มานี่กันไหมมานี่กันไหมบาลอน มาดิมาดิมาดิ เพื่อนเอาบัฟเธอเพื่อนถอยออกมาไม่นะมันมาแล
Enemy turret destroyed.
้ว โอ้ยท่านบอสมันไล่ทุบยาแล้ว
Enemy turret destroyed.
อุ้ยอังอัง
Enemy double kill. Enemy double kill.
อุ้ย ทุบหัวคนละทีสองที
Enemy slain.
เฮ้ยเขามาแล้ว เฮ้ยไม่ได้
Ally slain. Enemy double kill.
โอ้ย
Ally slain. The enemy team has stolen the Elder Dragon.
แย่แล้วแย่แล้วพวกเราแย่แล้ว อย่ารอให้มันอังฆ่ามันเลย
Turret lost. Enemy rampage.
อย่ารอแพ้ครับเราต้องสู้มัน เราต้องสู้
Turret lost.
เฮ้ย เพื่อนไปไหน เพื่อนไป ไหนผมโดนลุมอยู่ตรงนี้เพื่อน
Nexus is under attack.
อ้าว
Shut down.
<laughs>